กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันของเสาร์วันที่เก่านะครับมื้อนี้เสาร์วันที่เก่าของวันอังคารนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ อ่าเป็นวันที่สองของสัปดาห์นะครับ วันที่เก้านะครับ ก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามติดตาม อ่าว่าสำนักแน่ นะครับสำนักใดแน่จะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายมากก่อนหมู่นะครับ รอติดตามกัน อ่ะครับเช้านี้เช้าของวันที่เก้านะครับทางแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางครับของเซียนวังน้ำเขียว มาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกัน นะครับ อ่ะก่อนจะเข้าไปรับชมตัวเลขแนวทางครับของเซียนวังน้ำเขียว อ่าทางแอดวิไลกะ ก่อนจะมาทำคลิปกะมาเช็คเบิ้งคอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับกะขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าทุกคอมเมนต์นะครับอ่าแอดวิไลกะอ่านทุกคอมเมนต์กะตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจกันเอาเรื่องของตัวเลขแนวทางครับแต่ละสำนักก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณพ่อคุณแม่มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเฮามักเฮากัดจังตามสำนักใดเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังตาม อ่าคือกันกับเลขดับพอกกล้วยนะครับ อ่าบางคนก็ว่ามักว่าชอบนะครับแอดวิไลก็อ่านคอมเมนต์นะครับอ่า อ่าบางคนก็บ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับอ่าแอดวิไลมีหน้าที่เป็นสื่อกลางครับเอาใจ เอฟ ซี สุขูสุคนนะครับหัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเขาก็ต้องแบ่งได้แบ่งเสียนะครับอืมผู้มักก็ติดตามไป นะครับแอดวิไลก็จะลงให้ นอกจากพ่อกล้วยจะบ่ส่งตัวเลขแนวทางให้แค่นั้น นะครับถ้าพ่อกล้วยยังส่งให้อยู่กะจะลงให้ เอฟ ซี สำหรับผู้มักผู้ชอบนะครับเลขดับอันนี้บ่เรื่องเลขดับนะครับ อ่าสำหรับผู้บ่มักเขาก็ปล่อยผ่านนะครับเขาก็เห็นใจผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นก็จะเอาไปเปรียบเทียบกันกับตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ อ่านี่เขาก็แอดวิไลเป็นสื่อกลางนะครับเอาใจ เอฟ ซี ทุกทุกฝ่ายนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับทางแอดวิไลจะพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปติดตามตัวเลขของเซียนวังน้ำเขียวครับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าเซียนวังน้ำเขียวตัวเลขของเพิ่นจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบ่ก็ถือว่าเป็นเซียนใหม่นะครับถือว่าเป็นเซียนใหม่ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับก็รอเขียนตามแอดวิไลเลยนะครับ อ่ะครับเข้ามาเบิ่งกันเริ่มจากเลขวิ่งก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มจากเลขวิ่งก่อนเขียนตามเลยนะครับ อ่ะงวดนี้เซียนวังน้ำเขียวนะครับวิ่งไปที่ เลขวิ่งนะครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ วิ่ง หกกับแปดนะครับหกกับแปด หกกับแปด อ่ะหกกับแปดจับคู่ครับ วันนี้เซียนวังน้ำเขียวได้มาแค่เจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่นะครับ อ่าเริ่มจาก คู่แรกครับ หกแปด คู่สองครับ หกเจ็ด คู่ที่สามครับ หกสี่ คู่ที่สี่ครับ ห้าหก ต่อไปครับ แปดเจ็ด ต่อไปครับ แปดสี่ แปดห้าครับคู่สุดท้าย ครับ มีทั้งหมดนะครับ เจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ อ่า อ่าแนวทาง ของเซียนวังน้ำเขียวนะครับเป็นบน บลอนะครับ เป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดี ถือว่าเป็นเซียนใหม่นะครับ เอฟ ซี ถือว่าเป็นเซียนใหม่ นะครับมาเปิดตัวทางช่องเฮาได้ อ่างวดสองงวดนี้เองนะครับเอาก็มารอติดตามกัน สิบหก กรกฎาคมครับวิ่งหกกับแปด อ่าแนวทางครับมีเจ็ดคู่ครับ มีหกแปด หกเจ็ด หกสี่ ห้าหก แปดเจ็ด แปดสี่ แปดห้านะครับเอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับฝากตอนกัน เอาครับมื้อนี้เป็นวันที่เก้านะครับก็ถือว่าอ่าเดี๋ยวไก่โค้งสุดท้ายกัน นะครับ มาล่อเบิงว่าสำนักไหนจะเด่นย้ำโค้งสุดท้ายมาก่อนนะครับอ่าสำนักที่เพิ่นเด่นย้ำบางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวคือจบนะครับคือจังชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับชุดล่างนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับเพราะว่าเน้นๆมาเลยนะครับ เอฟ ซี เบิ่งคลิปย้อนหลังไดเดอร์ครับ อ่าชุดล่างของพ่อกล้วยปล่อยไปแล้วนะครับ ชุดเลขเกิดแล้วก็เลขดับของพ่อกล้วยทั้งบนทั้งล่างก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งว่าเลขสวดของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ก็คือวันที่ สิบสาม เด้อครับ อ่าคุณพ่อ อ่าจังจะทำพิธีนะครับงวดนี้คุณพ่อบอกว่า ได้มีดโบราณนะครับ มีดอายุเป็นพันปีนะครับ อ่าจะทำพิธี สวด เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับมีดโบราณเล่มนี้นะครับ สวดเป็นครั้งแรกเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกันเอาครับมื้อนี้ทางแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางมาหลายสำนักนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมนะครับกดกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่าเพราะว่า ถือว่าส่งเข้ามาหลายสำนักแล้วเพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายนะครับเขาก็รอติดตามกัน จะมีสำนักใดแน่นะครับมื้อนี้ วันที่ เก้า แล้วนะครับเอาครับตัวเลขแนวทางของเซียนวังน้ำเขียวคุณพ่อคุณแม่คือสีแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ มักชอบเฮากระจังตามแอดวิไลเป็นสื่อกลางให้นะครับ นำมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับแอดวิไลขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจ ทางแอดวิไลก็จะพยายามนะครับ หาตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน เพื่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้มีโชคมีลาภกันอ่าบ่ว่าจะเป็นสำนักเก่าใหม่แน่ค่าเข้ากันไปนะครับ พยายามสอหาสำนักที่ว่าเด็ดว่าดังเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี กัน อาคลิปนี้ครับสุดท้ายจากลากันไปนะครับเซียนวังน้ำเขียวนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สกสกมันมานไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ